โจทย์ปัญหาการบวก ลบ คูณ หาร ระคน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ แม่มีเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ห้าหมื่นห้าพัน บาท แล้วนำเงินที่เหลือไปแบ่งให้ลูกสามคน คนละเท่าๆกัน ลูกแต่ละคนจะได้รับเงินคนละกี่บาท จากที่แม่มีเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ห้าหมื่นห้าพัน บาท เราจะนำ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลบด้วย ห้าหมื่นห้าพัน จากที่นำเงินที่เหลือไปแบ่งให้ลูกสามคน คนละเท่าๆกัน เราจะนำผลลัพธ์ที่ได้จากการลบ หารด้วย สาม ซึ่งก็จะได้เป็นจำนวนเงินที่ลูกแต่ละคนได้รับ ดังนั้นเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ครับ เราจะดำเนินการคำนวณในวงเล็บก่อน โดยนำ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลบด้วย ห้าหมื่นห้าพัน ซึ่งจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น แล้วนำสามมาหาร ซึ่งจะได้คำตอบคือ สี่หมื่น ดังนั้นลูกแต่ละคนจะได้รับเงินคนละ สี่หมื่น บาท ต่อมาจะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก ลบ คูณ หาร ระคน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ จากประโยคสัญลักษณ์ดังกล่าวให้สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมา โดยเราจะสร้างจากในวงเล็บก่อนครับ นั่นคือ ห้า คูณด้วย สองร้อย สามารถสร้างได้เป็น ฟิล์ม ขายหนังสือได้ ห้า เล่ม ราคาเล่มละ สองร้อย บาท และจากบวก สี่ร้อยห้าสิบ เราสามารถสร้างได้เป็น ได้รับเงินเพิ่มจากพ่อ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นเราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้คือ ฟิล์มขายหนังสือได้ ห้า เล่ม ราคาเล่มละ สองร้อย บาท และได้รับเงินจากพ่อ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ฟิล์มจะได้รับเงินทั้งหมดกี่บาท